อ่ะเรามาเดินดูกันครับว่าในบูธของซูซูกิมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง คันนู้นคันแรกก่อนเลยเขากำลังเช็ดๆกันอยู่เลยเนี่ย เป็นคาตานะนะฮะรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นทรงที่หลายคนอาจจะแบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆไปหน่อยนะแต่จริงๆในเรื่องการขับขี่อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าให้ความคล่องตัวสูงนะฮะในเมืองนอกเมืองก็ไปกันได้นะครับและนอกจากนี้ถ้าเรามองไปข้างในเนี่ยก็จะมีทรงที่เป็นพวกกลุ่มพวกสกูตเตอร์นะฮะแล้วก็เป็นพวก naked อะไรต่างๆด้วย ทีนี้อย่างนี้ดีกว่าวันนี้เนี่ยผมนัดน้องไว้อยู่คนหนึ่งที่จะมาพูดคุยกับเรานะฮะมาอธิบายถึง Product ของเอ่อรถจักรยานยนต์ซูซูกินะฮะนั่นคือน้องต้อมอยู่ที่นี่น้องต้อมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นัดกันเอาไว้แล้วจริง
ใช่ค่ะ
ๆจริงๆใช่จริง
จริงๆค่ะจริง
ๆใช่
ๆ
เราต้องบอกว่าอย่างคันที่น้องเขายืนอยู่นี่นี่คือเป็น V-Strom
ใช่ค่ะเป็น V-Strom หกห้าศูนย์
นะฮะ
เอ็กซ์ทีค่ะ
เป็นรุ่นที่ขายดีด้วย
ใช่ค่ะเป็นรุ่นที่ขายดีเลย
อือ อืมแล้วก็นอกจากนี้นะฮะวันนี้เขามีการเปิดตัวใหม่สองรุ่นก็คือ
ใช่ค่ะเป็นรถเล็กค่ะ
อยู่ด้านหลัง
ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้จะเป็นเอ่อ อาร์ หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งที่เป็นเอ่อเป็นเขาเรียกเป็นทรงเหมือน crossover นิดนึงเหมือนเป็น
ใช่ค่ะลุย ๆหน่อย
เป็นรถที่เป็นแบบในทรงสปอร์ตด้วย แล้วก็เป็นทรงเอ่อเขาเรียกเป็นทรงสไตล์แข่งอะนะ
ใช่
แบบนั้นนะฮะที่ที่ที่อยู่ด้านหน้าตรงนั้นนะฮะก็ถือว่าเอ่ออาจจะดูแปลกตานิดนึงเพราะว่าโดยทรงของเขาเนี่ยจะเป็นทรงรถเล็กนะฮะแล้วก็โช้คอัพเนี่ยก็จะมีการคุมอะไรต่างๆ ไว้ป้องกันเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรแล้วก็หน้าตาเขาเนี่ยก็เป็นทรงแบบเอ่อใช้แข่งเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ก็ดูแบบแปลกตาดีอยู่ด้วยเหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดราคานะฮะแต่สำหรับตัวรถเล็กรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจนะฮะแต่ถ้าพูดถึงซูซูกิแล้วเนี่ยนะครับไฮไลท์เด่นๆเขาก็ต้องเฮยาบุสะอ่าเดี๋ยวเรา
ใช่ค่ะพญาเหยี่ยวนั่นเองค่ะใช่
พญาเหยี่ยวเดี๋ยวเราเดินไปดูพญาเหยี่ยวเฮยาบุสะกันนะครับด้านนี้นะมาอ่าเรามาดูพญาเหยี่ยวเฮยาบุสะกันนะครับ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
เนี่ยคือต้องโหตำนานตัวจริงเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ตำนานตัวจริงเลยค่ะ ก็คือถ้าใครคิดถึงซูซูกิก็ต้องคิดถึงตำนานพญาเหยี่ยวเลย
อืม เฮยาบุสะ
ก็คือ Hayabusa นั่นเองค่ะ
อ่าฮะคันนี้เนี่ยสเปคเขาเป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ตัวนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเปิดตัวมาก็คือว้าวแล้ว ก็คือ
อืม
Minor Change เลยค่ะ
ฮะ
ก็คือด้าน Fairing ด้านนอกต่างจาก Gen สอง แน่นอนค่ะด้วย
ครับ
Fairing รอบคันแล้วนะคะ
อือฮึ
แล้วก็พวกระบบเทคโนโลยีที่ให้เข้ามาก็จะมีพวกแกน
อืม
ไอ เอ็ม ยู Launch Control Cruise Control ระบบ
อืม ครับ อ๋อ
Hill Hold แล้วก็ Signature ของเขาก็คือหน้าจอเป็นที
อา
เอฟทีนั่นเองค่ะ
ครับงั้นหน้าจอเดี๋ยวมาดูกันที่หน้าจอกันนะครับว่าหน้าจอ
ได้เลยค่ะ
ที เอฟ ซี ที่ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยนะครับ
ได้ค่ะ
อา
ตัวนี้เลยค่ะ เวลา on กุญแจขึ้นมานะคะ Signature ของเขาก็จะมีสัญลักษณ์ Hayabusa ตรงนี้เลยค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวด้านหน้าจอค่อนข้างละเอียดค่ะ สามารถปรับได้ละเอียดมาก ไม่ว่าจะเป็นคันเร่งที่สามารถปรับได้นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ พวก Quick Shifter สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็ Traction Control L แอล เอฟ ก็คือการกันล้อหน้ายกลอยนั่นเองค่ะ แล้วก็พวก
อืม
Engine Brake เขาสามารถปรับได้ละเอียดขึ้นค่ะ แล้วก็สามารถปรับได้นุ่มนวลขึ้นด้วย
พูดง่ายๆเลยก็คือเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยมีการอัปเกรดจากเดิมมาค่อนข้างมากแต่ถ้าพูดถึงด้วยดีไซน์อะไรต่างๆในภาพรวมอะยังคงเห็นปุ๊บก็ยังรู้จักว่าโอเคนี่คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Hayabusa ยังไม่ได้แบบทิ้งดีไซน์เดิมไปแค่นั้นเองแต่ก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยังไม่ได้ทิ้งไป
เสริมในเรื่องของรูปแบบเทคโนโลยีอะไรต่างๆความปลอดภัยนะฮะราคาคันนี้อยู่ที่
ใช่ค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อื้อฮือมีรถพร้อมส่งมอบไหมเนี่ย
เปิด พร้อมส่งมอบค่ะตอนนี้เหลือแค่
โอ้โฮ
สอง สีเท่านั้นค่ะ
คือสี
สีเทาจมูกแดงกับสีขาวคันนี้เลยค่ะ
อ๋อนี่ขาวก็จะเป็นขาวล้วนถ้าเทาก็เป็นจมูกแดง
ใช่ค่ะไม่งั้นจะรออีกประมาณ สอง เดือนค่ะรถจะเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
อ๋อแต่ถ้าใครต้องการนะฮะมาในงานนี้เรามีถึงวันที่สามเมษายนนะฮะอย่าช้านะเดี๋ยวน้องต้อมเขาบอกว่าเดี๋ยวใบจองเขาหมดก่อนไม่รู้ด้วยนะครับ
ใช่ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวใบจองหมดก่อน
<chuckles>
<chuckles> ตัวนี้จะมีแถมหมวกกันน็อกให้ด้วยค่ะ
อ้อเหรอครับอ๋อแจ๋วเลย
ใช่เป็นหมวกกันน็อกของ X-Lite แล้วก็จะมีพวกจดทะเบียน
อืม
พรบให้ฟรี แล้วก็มีประกันภัยชั้น หนึ่ง ให้ด้วยค่ะ
โอ้โฮสุดยอด
ใช่
ในราคาแบบนี้นะถูกกว่าสมัยก่อนเยอะเมื่อก่อนเป็นล้านนี่แค่แปดแสนกว่าบาทก็เป็นเจ้าของ Hayabusa ได้
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยค่ะ
อืม
ดอกเบี้ย สามจุดสองเก้า เท่านั้นค่ะ
อ๋อโอ้โฮดีเลย
ใช่ ประมาณนี้เลยค่ะ
อย่าช้านะครับรีบมากันที่บูธของ ซูซูกิ นะครับ
อย่าช้าค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะ
อืม
เขาค่อนข้างขับขี่ได้ง่ายขึ้นกว่าตัว Gen ก่อน เหมือนรัก user มากขึ้นน่ะค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พูดไม่ได้เลยก็คือตัวแม
อ๋อ
อ่า ตัวโหมดค่ะ ก็คือจะมีโหมด เอ โหมด บี แล้วก็โหมด ซี แล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีพวกที่ user ปรับได้เองอีก สาม โหมดค่ะ ก็คือยู
อืม
หนึ่ง ยู สอง แล้วก็ ยูสาม
อ๋อ
ค่ะ
custom ในการใช้งานเอง
ใช่ Custom ได้เองเลยว่า
โอ้แจ๋วเลย
ผู้ขับขี่อยากใช้แบบไหนประมาณไหนสามารถปรับให้เข้ากับเราได้เลย
อืม ครับ โอเคดีมากอ่าถ้ามาถึงช่วงเวลาของโพรโมชันแคมเปญต่างๆภายในบูธของ
ใช่ค่ะ
ซูซูกิ กันบ้างนะครับแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นรถในกลุ่ม Big Bike เนี่ยส่วนใหญ่หลายคนให้ความสนใจเพราะฉะนั้นเอ่อในฝั่งของ Big Bike เนี้ยมีแคมเปญอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ
ตัวนี้นะคะ แคมเปญที่น่าสนใจก็คือใช้เงินออกรถแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ
แปดพัน บาทอือฮึ
ถ้าเป็นรถรุ่นตัวพันนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ก็ถ้าแนะนำเลยตัวนี้ก็จะเป็นตัว อาร์ พัน ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ เป็นรถแนวสปอร์ต แล้วก็วัยรุ่นชอบ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ครับ แล้วนอกจากนั้นมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับเรื่องของประกันหรือว่ามีอะไรต่างๆเพิ่มเติมไหม
ถ้าตัวนี้ใช่ไหมคะ ใช้เงินออกรถแค่ แปดพัน บาท แล้วก็จะมีพวกประกันภัยชั้น
ครับ
หนึ่ง ให้ด้วย ฟรีให้หนึ่ง
อือฮึ
ปี แล้วก็จดทะเบียน พรบให้ด้วยค่ะ
ครับตอนนี้เนี่ยรุ่นไหนที่ใครให้ความสนใจมากที่สุดในบูธ
ใช่
ซูซูกิ เนี่ยครับ
ถ้ารุ่นตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ก็คือ V-Strom หกห้าศูนย์
อ๋อคันนี้นะ V-Strom
เองค่ะใช่ค่ะ
อะฮะ
เป็นเรือธงของเราเลย
อืม
ใช่ค่ะ
หลักๆคนสนใจ จองกันมายังเนี่ย
เยอะมากค่ะ บอกแค่นี้
<laughs>
เพราะว่า
ก็ถ้างั้นต้องรีบมาใช่ไหมอา
ใช่ค่ะ เดี๋ยวสีหมดนะคะ
อ๋อเหรอสีโทนนี้ก็เป็นสีอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองค่ะแต่ว่าถ้าตัวปีใหม่ก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินค่ะ
เป็นสีเหลือง อ๋อครับ
ใช่ค่ะโทนใหม่เลย
เพราะฉะนั้นนะครับใครสนใจในโทนสีแบบนี้ต้องรีบมาและที่สำคัญนะครับในส่วนของอ่าในรุ่นอื่นๆที่มีเนี่ยคือมเขาจะมีทั้งทรงแบบเอ่อทรงสปอร์ตทรงเป็น Touring Naked นะครับมีค่อนข้างหลากหลายเพราะฉะนั้นในแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของแคมเปญที่แตกต่างกันไปนะฮะก็ฝากแวะเข้ามาที่บูธของ
ใช่ค่ะ Touring Naked ใช่ ใช่ค่ะ
ซูซูกิ ได้นะครับแล้วก็มาดูรายละเอียดของแต่ละรุ่นกันกันแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ